ที่คนเราตายในชาติในชาติก่อนนี้ด้วยอุบัติเหตุพอมาเกิดเป็นคนก็ตายด้วยอุบัติเหตุนั้นเหมือนชาติก่อนด้วยหรือไม่เพราะเหตุใดให้พระคุณท่านผู้บรรยายธรรมเป็นสำเนียงลาวอีสานภูไทยก็ฟังแล้วรู้สึกใจดีบ่เป็นหยังว่าเป็นฟังแม้นว่าตายแล้วสมาเกิดอันตายห้าตายหงก็เกิดมาชาติไม่ก็มาตายอุบัติเหตุคือเก่าได้อัฏฐมวิวัฒเนะเหตุแห่งการหมุนเวียนไม่ใช่ว่าเคยเป็นอุบัติเหตุก็เป็นอุบัติเหตุมาเรื่อยบางทีบางอย่างกรรมบางอย่างนี่เราสามารถทำลายล้างกรรมได้นะไม่ใช่ว่าไปฆ่าอันโน้นก็จะไปเกิดให้มันฆ่าอีกเพราะแม่นแนวนั้นไดกรรมนี้สามารถทำลายล้างกันได้พระพุทธเจ้าเปรียบกับการให้ผลของมันเหมือนเกลือในภาชนะน้ำน้อยน้ำมากถ้าเกลืออยู่ในน้ำแก้วเดียวเนี่ยใส่ลงไปช้อนหนึ่งน้ำจะเค็มมากแต่ถ้าเกลือหนึ่งช้อนเอาไปใส่โอ่งแดงๆน้ำก็ไม่เค็มเพราะเหตุใดเกลือยังเค็มอยู่เท่าเก่าแต่เกลือนั้นจำนวนน้อยกับน้ำมากน้ำจึงไม่เค็มคนที่ทำบาปเพียงเล็กน้อยแต่ไม่เคยทำบุญไม่เคยทำคุณงาม